หมอปลายเตือนวงการบันเทิงจะมีเรื่องรุนแรงตกใจจับตาปลายปีสองช็อตใหญ่ หมอปลายไพรกระซิบได้เปิดใจในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมซึ่งบางช่วงบางตอนการพูดคุยพิธีกรเจนนิเฟอร์คิมได้ถามถึงเรื่องวงการบันเทิงบ้านเราจะมีเรื่องช็อกอะไรไหมหมอปลายตอบว่ามันก็ช็อกไปเกือบทั้งหมดแล้วนะปีนี้ช็อกไปเยอะแล้วน่าจะเหลืออีกช็อตสองช็อตช่วงตุลาถึงพฤศจิกาแต่เรื่องช็อกจะไม่ถึงชีวิตแต่ก็รุนแรงและตกใจเสื่อมเสียชื่อเสียงฟ้องร้องหมอปลายแนะนำว่าต้องวิ่งตามเทรนด์หาอะไรใหม่ๆคนไม่ทันจะอยู่ยากส่วนสถานการณ์ทางการเมืองหมอปลายเตือนประชาชนใจเย็นๆอย่าให้บานปลายนักท่องเที่ยวไม่เข้ามาจะอยู่ไม่ได้นะหากินไม่ได้เพลาๆมือทำแค่บางจุดบางที่อย่าลามไปทั่ววงเล็บเข้าใจคำว่าเกมการเมืองไหมถูกต้อง